นี่มา องค์พระนะครับ นี่องค์พระ องค์พระนครปฐมครับ ไม่มีคนนะ คนไม่เยอะนะครับ มาหาถ่ายคลิป เคยมาแล้วนะ เคยมาแล้ว ดูข้างบนองค์พระ นี่ ขึ้นมาข้างบนนะครับ
เนี่ย ใช่เหรอ ใช่ใช่ แต่เราว่าขึ้นนี่
อันนี้พระปิยมหาราชนะครับ รอห้า หลวงพ่อรอห้าครับ เสด็จพ่อรอห้า พาเดินดูรอบๆสองรอบนะครับ ถ่ายคลิปสองรอบ ข้างหลังทะลุได้เลยนะครับ นี่เข้านี่ เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน นู่น เห็นไหมครับ สูงยังสวยงามนะ สูงมาก สูงมากเลยครับ องค์พระนครปฐมนะครับ ดูรอบๆ นู่นสูงมาก เจดีย์นะ มีขึ้นไปข้างบนอีกได้นะ ขึ้นไปได้อีกชั้นนะ ขึ้นไปได้อีกชั้นนะครับ ทางขึ้น ขึ้นไปได้อีกชั้น ไปดูกันเลย ขึ้นไปได้อีก ข้างบนก็ขึ้นไปได้อีกนะ นู่น ไม่รู้อีกทางขึ้นตรงไหนนะ ไหนวนดูกัน เขาจัดงาน มีจัดงานแต่วันที่ เท่าไหร่วะที่สิบนะ เดือนพฤศจิกาแหละ จำไม่ได้นะวันที่เท่าไหร่ ขึ้นไปข้างบนได้อีก แต่หาที่ขึ้นไม่ได้นะ น่าจะ เขาน่าจะปิดนะ ไม่น่าจะขึ้นได้นะ ไม่แน่ใจนะว่าข้างบนขึ้นได้ไหม แต่ผมมานี่ผมยังไม่เข้ามาเลยนะทางเนี้ย ผมมาผมไม่ได้เข้าเลยนะ ไม่ได้ขึ้นเลยนะทางนี้ ผมอยู่แค่รอบนอก เขามีทางเข้าทางออก ไม่น่าจะมีนะครับ ขึ้นข้างบน ข้างบนไม่น่าจะขึ้นได้นะ โอ้ สูงมาก สวยงามมากอะ ดูประตู ประตูโบสถ์หลังนี้ ยังสวยงามเลย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ